สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้เจอกันกับเป็ดอีกเช่นเคย แล้วก็เจอกันกับรายการ Podcast ทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรง อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหัวข้อของเราคือการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ครับแน่นอนว่าหลายคนที่เคยเรียนผ่านชั้นประถมมัธยมมานะครับ เราก็อาจจะเคยเรียนผ่านตำราหรือว่าเคยไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรือพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์มากมายนะครับ และเราก็จะถูกเล่าต่อกันมาผ่านบทเรียนว่าเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีหรือ หกสิบหก ล้านปีก่อนไดโนเสาร์นะครับ ก็มีการสูญพันธุ์เกิดขึ้นโดยมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกนั่นเองครับ และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาย้อนไปเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ และถ้าเกิดไดโนเสาร์ไม่สูญพันธุ์ขึ้นมา ปัจจุบันนี้ยังจะมีไดโนเสาร์อยู่ในโลกใบนี้อยู่อีกไหมนะครับ ย้อนไปเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนครับทุกคน โลกเรานะครับ เขาบอกว่าต้องเจอกับการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ในโลกต้องสูญพันธุ์ลงนะฮะ เป็นเวลาพร้อมๆกันไล่เลี่ยกัน โดยมีเพียงนกที่สืบเชื้อสายมาจากไดโนเสาร์นะครับ ที่มีชีวิตรอดจากหายนะครั้งนั้นมาได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเองนะครับ ช่วยเปิดโอกาสให้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกๆอะครับ สามารถครอบครองระบบนิเวศแทนไดโนเสาร์ได้ ก็พูดตามความจริงก็คือว่าถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ไปนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจริญเติบโตแผ่ลูกแผ่หลานแผ่ลูกแผ่เต้าออกมาจนถึงปัจจุบันนี้และวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนมีมนุษย์นะครับ ปัจจุบันนี้มนุษย์คือห่วงโซ่อาหารที่อยู่จุดสูงที่สุด ก็คือเราเป็นจุดสูงสุดเพื่อกินห่วงโซ่เรียงลงมาเรื่อยๆ ถ้าย้อนกลับไป หกสิบหก ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์พวกสัตว์กินเนื้อนะครับ ก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารที่สูงที่สุด ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ได้มีพละกำลังตัวขนาดใหญ่เท่าไดโนเสาร์เนี่ย สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองตัวเอง แล้วก็แผ่ลูกแผ่เต้าออกมาได้ คำถามที่น่าสนใจนะครับ มีอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากหายนะครั้งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับไดโนเสาร์ พวกมันจะยังคงสูญพันธุ์อยู่ดี หรืออาจเกิดขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่านะครับ ในส่วนตรงนี้เราค่อยๆมาหาคำตอบกันครับคุณผู้ฟัง ผลการศึกษาล่าสุดของแบบจำลองขนาดใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งถือว่ายังใหม่อยู่ในสำหรับวงการบรรพชีวินวิทยา แสดงให้เห็นว่าแบบไดโนเสาร์เนี่ยยังมีศักยภาพพอ มีพละกำลังพอที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปจนถึงช่วงปลายยุคครีเทเซียสนะครับ การค้นพบครั้งนี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญของข้อถกเถียงว่าไดโนเสาร์อยู่ในช่วงถดถอยอย่างวิกฤตอยู่แล้ว ก่อนที่วันแห่งหายนะจะมาถึงหรือไม่นะครับ ซึ่งก็มีนักบรรพชีวินวิทยา ถกเถียงกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเชื่อไปอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มาหาหลักฐานลบล้างกันไป วิธีการศึกษาที่ทันสมัยอาจจะช่วยให้เราสามารถมองย้อนกลับไประลึกถึงความระส่ำระสายทางสิ่งแวดล้อมในอดีตได้นะครับ และมองเห็นได้ชัดเจนว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันเนี่ยดำเนินไปในทิศทางไหน เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้คิดค้นวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้ได้มุมมองใหม่ๆหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ นักบรรพชีวินวิทยาและนัก ศึกษาระดับปริญญาเอกที่ Imperial College London นะครับ เป็นผู้นำการศึกษาครั้งใหม่นี้ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication คือเขาตีพิมพ์บอกว่าสาเหตุของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์นะครับ เรานักชีวินวิทยาเชื่อว่าสาเหตุเกิดเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่เลวร้าย จนทำให้พวกมันค่อยๆตายลงอย่างช้าๆครับ ต่อมาในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แนวคิดนี้ได้ถูกหักล้างทันทีเลยนะครับ จากเมื่อวอลเตอร์และหลุยส์อังวาเรสนะครับแย้งว่า แท้ที่จริงแล้วไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์ เพราะสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างแน่นอน แต่หลักฐานทางธรณีวิทยาและฟอสซิล ชี้ว่าพวกมันสูญพันธุ์จากการพุ่งชนของอุกกาบาตต่างหากนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เอามาย้อนแย้งกันในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หลายปีต่อมานะครับ นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาอย่างมากเลยครับคุณผู้ฟัง จนเขาไปเจอหลักฐานชิ้นเด็ดชิ้นสำคัญมาก นั่นก็คือหลุมอุกกาบาตที่เกิดจากการพุ่งชน นอกชายฝั่งเม็กซิโกนะครับ ซึ่งขนาดหลุมอุกกาบาตเนี้ยเป็นขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ นับตั้งแต่นั้นมานะครับ นักบรรพชีวินวิทยานะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันเลยว่าการพุ่งชนของอุกกาบาตครั้งนั้นเป็นสาเหตุหลักสำคัญในการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ครับ กระนั้นเองนักบรรพชีวินวิทยานะครับ ทุกคนก็ยังไม่ได้แบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ฟัง ถ้าฟังแบบนี้เราก็อาจจะแบบมีความมั่นใจว่าเฮ้ยอุกกาบาตลงใหญ่ขนาดเนี้ยมันก็ควรจะกระทบทั่วโลกก็ควรจะอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้สูญพันธุ์ แต่ก็มีหลายคนที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนโลกนี้น่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย การหาหลักฐานแบบนี้เป็นหลักฐานที่หนักแน่นเพื่อมาตอบคำถามนี้ถือเป็นเรื่องท้าทายมากนะครับ เพราะว่าหลักฐานฟอสซิลที่เรามีเนี่ยกระจัดกระจายมากครับ คือไม่ปะติดปะต่อกัน แล้วก็ไม่มีปริมาณที่มากพอทำให้เราชี้เป็นชี้ตายได้ว่าสรุปแล้วไดโนเสาร์ตายเพราะอะไร สูญพันธุ์เพราะอะไร ในยุคมาสทริเตียนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้กับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นั้นนะฮะ ไม่พบฟอสซิลมากพอที่ตอบคำถามนี้ได้เลยครับ งานวิจัยพยายามที่จะสร้างความกระจ่างในเรื่องนี้ และพวกเขาค้นพบความหลากหลายของไดโนเสาร์มากเลยครับ ในแถบตะวันตกของทวีปแอฟริกา มีจำนวนคงที่หรือกระทั่งเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งงานวิจัยชี้ว่า ไดโนเสาร์ในยุคนี้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแผ่ลูกแผ่เต้าออกมาเยอะขึ้น เหตุใดทำไมจะสูญพันธุ์ไปเองถ้าไม่เกิดหายนะขึ้นมา นักบรรพชีววิทยาจำเป็นจะต้องมีหลักฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับและเป็นเวลาหลายทศวรรษเลยนะครับที่พวกเขาได้รวบรวมฐานข้อมูลและซากดึกดำบรรพ์จำนวนมากครับปัจจุบันนักบรรพชีววิทยารุ่นใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์สามารถจำลองเหตุการณ์ในยุคโบราณอย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อนนะครับเพื่อที่จะได้มาซึ่งข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆขึ้นมา สำหรับการศึกษาครั้งใหม่ที่เขาได้ทำกันนะครับคือเขาได้รวบรวมเกี่ยวกับทั้งภูมิประเทศของโลกโบราณ แบบจำลองสภาพอากาศที่ทันสมัยซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เพื่อทำความเข้าใจอิทธิพลของมนุษย์ต่อสภาพอากาศในปัจจุบันเข้าด้วยกัน จากนั้นเขาก็จะนำคณะวิจัยของเขานะครับได้ป้อนข้อมูลบริเวณที่พบฟอสซิลไดโนเสาร์ซึ่งเราต้องบอกเลยนะครับว่าการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นปริศนาที่ค่อนข้างที่จะหาคำตอบยากเนื่องจากว่ามันต้องมีอาศัยฐานข้อมูลค่อนข้างใหญ่เพื่อที่จะมาสร้างแบบจำลองแล้วก็ แบบจำลองที่ได้มาเนี่ยถ้าขาดเนื้อหาสาระหรือขาดฐานข้อมูลที่มากพอแบบจำลองก็อาจจะไม่ได้มั่นคงหรือไม่ได้ตอบคำถามได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ผมคิดว่าความเชื่อของแต่ละคนก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าไดโนเสาร์อาจจะสูญพันธุ์ไปเองตามกาลเวลาเหมือนที่เขาเคยเล่ากันว่าสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีวันที่เกิดและวันที่ดับไปตามกาลเวลาแต่ว่า เมื่อมันมีหายนะมามันก็มีหลักฐานรองรับ support ความคิดว่า ถ้าเกิดไม่มีหายนะไดโนเสาร์อาจจะดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้มาอีกสักพันปี สองพันปีก็เป็นได้จนกว่าแบบแบบจะสูญพันธุ์ไปเองหรือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไดโนเสาร์อาจจะอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าโลกเราไม่มีอุกกาบาต และถ้าเกิดโลกเราไม่มีอุกกาบาตตกลงไปในยุคของ หกสิบห้า ล้านปีก่อนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างบรรพบุรุษของเราก็อาจจะไม่มีโอกาสเจริญเติบโตและวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ถ้าหากว่าไดโนเสาร์ครองโลกอยู่ถึงทุกวันนี้อาจจะไม่มีมนุษย์อย่างเรามานั่งวิเคราะห์ว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรไดโนเสาร์เป็นตัวอย่างไร ซึ่งทางผมเองก็คิดว่ามันก็คงเป็นกฎของธรรมชาติซึ่งเมื่อมีสิ่งหนึ่งดับสูญก็จะมีสิ่งหนึ่งก่อกำเนิดขึ้นมาสม่ำเสมอเป็นการถ่วงดุลของธรรมชาติและที่สำคัญทิ้งท้ายไว้ด้วยมนุษย์ของเราถ้ายังใช้ชีวิตประมาทถ้ายังแข่งแย่งชิงดีกันยังก่อสงครามกันอยู่เรื่อยๆสักวันหนึ่งอุกกาบาตก้อนนั้นจะไม่ใช่อุกกาบาตที่ทิ้งจากนอกโลกแต่จะเป็นอุกกาบาตที่เกิดจากมนุษย์เองที่จะทิ้งระเบิดเผ่าพันธุ์ตัวเองให้สูญพันธุ์ไปในอนาคตได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ ฝากติดตามรายการ Podcest เดี๋ยวเล่าให้ฟังทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ